สบายดีมื้อนี้มากับสาวลาวคนสวยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวลาวคนสวยสิมา เบิ่งกล่อง ผากมาจากโคราชพี่น้องเฮามาลุ้นกันเลยว่า มันเป็นอีหยังเพิ่นผากมาให้ แหกก่อนแหกครึ่งนี่เลย แหกตรงกลาง แหกตรงกลางก็ได้เลยพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังนะแต่หนักๆ ป้าผากมาให้กิน อูจังพาเพลินผากมาให้กิน มาจากโคราช โคราชอำเภอราชสีมา
จังหวัด
มา <laughs> จังหวัดราชสีมา <laughs> บ่แม่น
นครราชสีมา
นครราชสีมา เอาเป็นถุง เป็นยอดเป็นยอดพี่น้องเป็นยอดกองบักใหญ่นี่ถุงจะเป็นยอด ยอดหยังเนาะยอดหน่อไม้บ่หรือยอดหยัง ยอดหยังเนาะบัดนี้ มาลุ้นกัน เป็นยอดอิหยัง ยอดอิหยังวะ อ้าว นี่ ยอดแบบยอดหน่อไม้อ๋อหน่อโจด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 โคราชนี่มี4ถุงพี่น้อง4ถุง นี่ หน่อโจดโคราชหน่อโจดโคราชพี่น้อง ถ้าใครอยากกินกะอันสั่งอัน อูจังพาเพลินแม่นได้เนาะ อูจังพาเพลินได้เด้อพี่น้องซ่องอูจังพาเพลินน่ะสั่งได้จากโคราชอันนี้เพิ่นผากมาให้กิน เพิ่นเอาผากของไปให้แล้วมาขายเบิ่งโอ้อูจังพาเพลินผากมาให้ขอบคุณหลายๆเด้ออูจังพาเพลินเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อป้าเด้อ ว้า แกงอันทงละเทื่อพี่น้อง เพิ่นผากมาให้ มีแต่อยู่โคราชมั้งแม่นบ่มีแต่อยู่โคราชเนี่ยเนาะ
จังหวัดอื่นก็มีหน้าร้อนเลย
แต่ว่า อันนี้ยอดอันหน่อโจดนี่ แต่ทางบ้านข่อยน่ะอาจจะเป็นอันพวกอันหน่อเพกบ่แม่นบ่วะ
แม่น
แม่นหน่อเพกก็อยู่นำมันตามพวกโคกพวกหยังนั่นแหละแบบตาม อัน
แต่คนลาวเขาบ่ค่อยกินเลยนะ
แต่ว่าคนลาวเขาบ่ค่อยกินตามโคกคนลาวจะกินแต่หน่อไม้ แต่อันนี้นั่นคนไทยเขาเจ้ากินฮอดหน่อ
หน่อมันน้อยเหรอ
เออ มันหน่อน้อยๆพอดีปอกยากหั้นนะพี่น้อง อันนี้นะ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าก็สิ ปอกง่ายแล้วก็สิปอกยากอยู่ดอกเพื่อสิได้มานี่ ต้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากมาให้กินเด้อ ฝากมาไว้หลายๆเลยอะนึ่งพร้อมเด้พี่น้องสุกแล้วเรียบร้อยนี่นะมาแล้วเราก็ ต้มน้อยหนึ่งแล้วก็ อันนั้นเลย แกงเลย อันนี้นะเพิ่นนึ่งมาให้เรียบร้อยนี่นะ ป๊าคักอีหลี อยู่ประเทศลาวบ่เคยได้กินเด้พี่น้อง มาอยู่พี้ ได้ผู้บ่าวโคราชมาอยู่นำก็เลยได้กินหน่อโจด ปกติยามเมื่อสงกรานต์ก็สิได้กินเลยหั้นนะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้กลับสงกรานต์พี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินเพิ่นก็เลยฝากของมาให้ ก็เลยฝากมาให้ ถึงปีมันเด้ แต่ว่าอยู่ประเทศลาวเขาบ่ได้กินกันนะพี่น้อง อยู่ประเทศลาวเขาบ่ได้กิน เพราะว่ามันหน่อน้อยเนาะ เวลาสิใบ้มันก็ บ่แล้วก็บ่เคยกินนำแหละ แต่ว่ามันก็สิมีอยู่ มันป่งขึ้นมาอยู่แต่ว่าบ่มีคนเคยซื้อมาบ่เคยบ่แม่นบ่ได้ซื้อ บ่มีคนไปหามากินหั้นนะมีแต่หาแต่หน่อไม้ เพราะว่าบ่มีไผพากันกินหั้นนะบัดนี้ข้อยก็จำได้แล้วบัดนี้ข้อยคันข้อยเมือบ้านข้อยสิไปหาอยู่โคกมาแกงกินคันบ่ขี้คร้านใบ้มันหน่อน้อยหน่อน้อยพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าตอนข้อยกลับตอนปีที่แล้วนี่นะกลับสงกรานต์น่ะ ไปนั่งใบ้นำเพิ่นน่ะเพิ่นไปหามาไปนั่งใบ้นำเพิ่นน่ะโอ๊ยเพื่อสิได้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาได้ใบ้เพื่อสิได้อันนี้นะเบิดมื้อยังบ่ได้อันสมมุติว่าได้กะต่าหนึ่งมานะ เพิ่นไปหามาได้กะต่าหนึ่งนะมาใบ้นะเบิดมื้อ จั่งสิได้กิน เพราะว่ามันหน่อน้อยๆน้อยๆน้อยๆหนึ่งบัดนี้ หน่อบ่ได้ใหญ่หั้นน่ะเป็นหน่อน้อยๆเพราะว่ามันหน่อสิบ่ใหญ่คือหน่อไม้พี่น้องหน่อสิบ่ใหญ่คือหน่อไม้เลยอันนี้น่ะ หน่อน้อยๆเลยอะแต่แกงมันแซ่บๆพี่น้องแกงแซ่บแกงแบบคือหน่อไม้เรานั่นแหละ ก็คือกันกับแกงหน่อไม้เลยนี่นะใส่เห็ดใส่ น้ำยานางใส่ผักสะแงงใส่ผักขาคือกันนั่นแหละพี่น้องอันนี้นะ คันมีเห็ดก็ใส่เห็ดแฮ่งแซ่บ อันนี้กำลัง มาฮอดมื้อนี้แหละอันนี้ก็ได้มาฮอดมื้อนี้ก็เลยไปตลาดไปตลาดก็เลยไปหาซื้อ บักบวบเนี่ยบักบวบยาวบักบวบหอมนะ หอมบักบวบใหม่ๆเลยอันนี้นะ แล้วก็สิมีเห็ดพร้อมพี่น้องเห็ด แต่บ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอิหยังเลยถุงละ20 บาท น่ะ อันนี้เห็ดขาวเห็ดขอน นี่เห็ดขาวพี่น้อง ซื้อมา อันนี้เห็ด เห็ดหูหนู แต่อยู่บ้านข้อยฮ้องเห็ด เห็ดหูหนูเออแม่นนั่นแหละ เอออยู่บ้านอยู่พี่ฮ้องเห็ดหูหนูอยู่บ้านก็ฮ้องเห็ดกระตัน <laughs> เห็ดกระตันนะนี่นะเห็ดกระตัน แต่เห็ดค้อนน่ะอยู่บ้านก็ฮ้องเห็ดขาวเห็ดค้อนนั่นนี่ มาแกงใส่พี่น้องน้ำยานางกะ ข่อยบ่ได้ซื้อยานางเป็นใบข่อยซื้อเป็นหนามมาเลยพี่น้อง อยู่พี่บ่ต้องได้คั้นเลย ปัจจุบันเราได้คั้นอยู่เพราะว่าเราไปเก็บเอามาเนาะบ่ได้ซื้อได้อยู่บ้านบ่อึด วันนี้เราก็สิไปแกงกันพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวลาวคนสวยในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อโจดพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อล่ะมันบ่อันทางประเทศลาวบ่เคยกินจักเทื่อล่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวลาวมาพอได้อันมีผู้บ่าวอันโคราชก็เลยได้กินพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สบายดี บ๊ายบาย